นี่ปูแล้วก็สุกแล้วจ้า เดี๋ยวมากินปูนึ่งกับป้านิดนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน มาพบกับป้านิดทางช่อง MaPaEats นะคะ วันนี้ป้านิด มาคนเดียวป้านิดกินปูนึ่งมากินปูนึ่งกับป้านิดจ้า มีน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะนี่น้ำจิ้มป้านิดปั่น เอง แต่ไม่ได้ปั่นโชว์ข้นมากเลยซีฟู้ด มากินด้วยกันจ้า วันนี้สี่ตัวป้านิดจะกินหมดไหม มากินเป็นเพื่อนป้านิดจ้า ก่อนกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะคะ มาค่ะ มากินด้วยกันค่ะ ยังร้อนๆอยู่ แกะด้านไหนเนาะ อืม นี่จ้านึ่ง อืม อืมนี่ลูกชายไม่กินด้วย เดี๋ยวเอานี่ออกก่อน ร้อนด้วย อันนี้เกลี่ยออก ไม่รู้เขาเรียกอะไรนะตัวเนี้ย แต่ป้าเรียกเรียกนมปู อืม น้ำจิ้มแซ่บมาก ข้นมาก เนื้อปู กินด้วยกันจ้า ยังร้อนๆอยู่เลย อืม น้ำจิ้มข้นมาก อืม น้ำจิ้มเผ็ด <laughs> เนื้อปูเป็นเส้นเลย แซ่บมาก เนื้อปูก็เป็นเส้นๆเลยนะ อืม แซ่บ น้ำจิ้มอย่างเผ็ด ปั่นข้นเลย วันนี้ลูกชายปล่อยให้ป้านิดกินคนเดียว เนี่ยบ้านป้าเรียกนมปู กินไม่ได้ เนื้อเยอะเลยค่ะ เนื้อ เผ็ดมาก ป้านิดกินคนเดียวก็ไม่รู้จะคุยกับใคร ก็คุยกับเพื่อนๆนี่แหละ เนื้อปูอร่อยมาก เนื้อปูดีมากเลยเป็นเส้นเลย น้ำจิ้มยังเผ็ด อืม มีมันปู เดี๋ยวเอาไว้กินทีหลัง กินเนื้อมันก่อน ร้อน ยังร้อนๆอยู่ อืม โอ้ยเผ็ดมาก อืม ตอนนี้เผ็ด น้ำจิ้มมันข้น กินปูแกะยากกว่ากินกุ้งอีก <laughs> กินกุ้งไม่ยากเหมือนปู เนื้อปูอร่อยมาก กล้ามปูเดี๋ยวไปทุบทีหลัง น้ำจิ้มอย่างเผ็ด แซ่บ ปานนี้ก็แกะแกะปูไม่ค่อยเป็น ถนัดแต่แกะกุ้ง <laughs> เนื้อทั้งนั้นเลย ชอบแกะกุ้ง ร้อน ไปที่เผ็ดน้ำตาจะไหลแล้ว <laughs> อดทนอยู่ อดทนกับความเผ็ด <laughs> อืม ถ้าใครแกะปูเก่งๆ จะได้กินดีกว่าป้าอีก อันนี้แกะปูไม่ค่อยเป็น แต่เนื้อเป็นเส้นเลย นี่ ดึงออกมาเป็นเนื้อทั้งนั้นเลย อืม เผ็ด แซ่บ วันนี้ป้านิดก็ต้องขอตัวลาก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้า วันนี้ขอตัวก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ เผ็ดมาก